สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไม่ได้เกิดมาหล่อและรวยเท่านั้น กรณ์ ณรงค์เดช CEO ยิ่งใหญ่อลังการ คุณกรณ์ ณรงค์เดช ตำแหน่ง CEO Raimon Land ทายาทคนเล็กของ เคพีเอ็น กรุ๊ป ยังพกพาความสามารถมาเต็มเปี่ยม หลังเรียนจบปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ เขากลับมาสานต่อธุรกิจของครอบครัวที่มีกว่า 40 บริษัท และล่าสุดขึ้นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง ไรมอนแลนด์ คุณกรณ์เข้ามานำทัพ branding ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในฐานะผู้นำวงการอสังหาริมทรัพย์ระดับ high-end แม้เขาจะยอมรับว่าช่วงโรคระบาดได้รับผลกระทบบ้าง แต่ก็ยังขายได้ตลอด และปีหน้ายังมี plan จะเปิดตัว Product ใหม่อย่างน้อย 3 โปรเจกต์ใหญ่ ด้านชีวิตส่วนตัวคุณกรณ์เพิ่งรับบทคุณพ่อป้ายแดง หลังจากภรรยาคุณศรีริต้าให้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องกวินเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมากรณ์ ณรงค์เดชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไรมอนจำกัดมหาชน ถึงประสบการณ์ที่ตกผลึก 1 ปีครึ่งในฐานะ key man ที่เข้ามา run operation ไรมอนแลนด์ทิศทางองค์กร สิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจคือทีมที่เรามีต้องบอกว่าตอนที่ KPN Group ตัดสินใจเข้ามาร่วมทุนกับบริษัทไรมอนแลนด์ชอบคนที่นี่มากมีคุณภาพสูงมากๆภาษาอังกฤษเก่งไฟแลบกว่าผมอีก มีโน้ตฮาวที่แข็งแรงในเรื่องแบรนด์ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรง ช่วงหลังๆอาจจะแผ่วไปไม่เท่าสมัยก่อน ล่าสุดยอดขายวิ่งแล้ว 70% ลูกค้าต่างชาติ 40% ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนสิงคโปร์ญี่ปุ่นรัสเซียออสเตรเลีย คาดว่าน่าจะเต็มโควต้า 49% แน่นอน เห็นได้จากความสำเร็จในยอดขายกลุ่มลูกค้าต่างชาติที่ผ่านมาหลายโครงการของไรมอนแลนด์อาทิโครงภาพรวมครึ่งปีหลังของบริษัทค่อนข้างดีไตรมาส 3/65 สีลมเป็นต้น เราทำยอดขาย double จากเป้าที่ตั้งไว้ แต่ยอดขายดีอาจไม่ไปทิศทางเดียวกับผลประกอบการในเรื่องยอดรับรู้รายได้เพราะครึ่งปีหลังเราอาจไม่ได้มีโครงการเยอะทำให้ฟันหลอนิดนึง ยอดขายดีแต่ผลประกอบการด้านรายได้อาจจะสวนทางนิดนึง อสังหาริมทรัพย์เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้ว ภาพ long term ถ้าสมมติบริษัทแข็งแรงแล้ว อยากผลักดันตัวเองไปดูภาพใหญ่ เพราะตัวผมเองจริงๆถนัดเรื่องดีไซน์กับ marketing ก็อยากได้ professional มาร่วมงานในอนาคต ก็ดูดูอยู่คุณสมบัติทำงานด้วยกัน ต้องเป็นคนที่จริตตรงกันนิดนึง มีความอินเตอร์นิดนึง เพราะเราทำแต่แบรนด์ต่างประเทศหมดท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ